สมบัติขับรถแท็กซี่มาตลอดทั้งวันจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงดึก ถนนในย่านชานเมืองเงียบสงัด มีเพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟฟ้าเป็นระยะระยะ ลมเย็นเยือกพัดผ่านทำให้เขารู้สึกเหน็บหนาว แม้ว่าจะปิดหน้าต่างรถอยู่ก็ตาม สมบัติตั้งใจว่าจะขับรถกลับบ้าน หลังจากส่งผู้โดยสารคนสุดท้ายไปเมื่อครู่ แต่ขณะกำลังขับผ่านโค้งเลียบคลองสายหนึ่ง เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ริมถนน เธอสวมชุดเดรสสีแดง ผมยาวสยาย ใบหน้าของเธอดูซีดขาวแต่มีเสน่ห์ แววตาดูเศร้าสร้อยคล้ายคนที่มีเรื่องทุกข์ใจ เธอยกมือขึ้นโบกแท็กซี่ สมบัติลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เพราะบริเวณนี้ไม่มีบ้านคนมากนัก และเวลานี้ก็ล่วงเลยไปเกือบเที่ยงคืนแล้ว แต่ด้วยความสงสาร เขาจึงตัดสินใจจอดรถให้เธอขึ้น หญิงสาวเปิดประตูและนั่งลงที่เบาะหลัง กลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายดอกไม้ลอยมากระทบจมูก เขาเหลือบมองกระจกหลัง เห็นเธอนั่งนิ่งไม่พูดจา จึงตัดสินใจถามว่า จะไปไหนครับคุณ